นี่ไง นี่ไง เออ พอมีไซส์ขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> จีตัวนี้ไซส์สวยอยู่ นี่ คลองลอกครับ เขามาลอก เจ้าของนาเขาน่าจะให้เจ้าของนามาลอกใหม่หรือเปล่า เห็นเขาแมคโครมา2-3 วันก่อน ไอ้วันที่ผมมาจมโคลนวันก่อนเนี่ย นี่ <laughs> อันนี้กบยางนกขุนทองครับ 16 ตัว อะไรวะ 89 บาทเนี่ย 90 บาทนี่แหละ นี่เต็มปากเลย ช่อนยามเช้านะครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้ โอเคครับ หวานเจี๊ยบ